ครับสวัสดีครับพี่น้อง กลับมาเก็บเห็ดต่อครับพี่น้อง เห็ดขอนขาวครับ ก็ตอนนี้ก็รอชุดใหญ่อยู่ครับ ชุดใหญ่บ่ทันได้บ่ทันได้เกิดนะครับ ก็ตอนนี้ก็เก็บชุดน้อยๆไปก่อนครับ ก็ออกเรื่อยๆครับพี่น้อง ได้เก็บเรื่อยๆครับ จริงๆการเก็บเห็ดก็ ถ้าบ่เกะกะอีหลีก็บ่โชคอาจจะใช้มีดอยู่นะครับ แบบนี้ ตัดแล้วก็คือหน้ามันจะ เรียบไปเลยนะครับ นี่ครับพี่น้อง ตัวนี้ก็บางคนก็เอาบางคนก็เอาไว้มืออื่นก็ได้นะครับ ได้คือกัน ครับ อันนี้ก็มือเสาครับเก็บ ครับพี่น้อง มื้อเช้าก็ได้โลหนึ่ง แรงอาจจะน่าจะประมาณโลหนึ่ง บ่ได้เฮ็ดหลายครับพี่น้อง บ่โชคบ่ได้เฮ็ดหลาย เฮ็ดพอได้กินได้ขายนี่แหละครับพี่น้อง เฮ็ดเท่าที่เฮาเฮ็ดไหว เฮ็ดหลายอย่างครับงานหลายอย่างตอนนี้ก็ให้น้ำเช้าเที่ยงแลงครับแล้วก็ ควบคุมสภาพอากาศนะครับ ให้ร้อนร้อนจักหน่อยนะครับ เห็ดขอนขาวก็จะ มักความร้อนนะครับ หน้าหนาวก็พอเฮ็ดได้อยู่ครับแต่ว่าต้อง ดูแล สภาพอากาศดีๆครับ ครับงามๆ ครับมีดก็ให้ใส่แอลกอฮอล์นะครับพี่น้อง จะได้บ่ติดเชื้อนะครับ นี่ก็ตอนเช้าครับ ครับนี่ก็เลือกตัดเอาดอกใหญ่ได้ครับดอกน้อยก็ เก็บมืออื่น นี่ครับตัดให้เสมอไปเลยครับ แบบนี้ก็จะไม่ต้องไปแต่งหน้าอีกนะครับใส่มีด ครับมีพี่น้องเพิ่น สงสัยนะครับว่าคือบ่ดึงเอานะครับ การดึงก็ เฮ็ดให้หน้าเห็ดมันเสียนะครับพี่น้อง ส่วนมากที่เขาดึงก็จะเป็นเห็ดนางฟ้านะครับนางฟ้านางลม ครับพอได้เก็บครับพี่น้องครับ ช่วงที่รอ จุดไงครับเขาก็เก็บชุดหน่อยไปก่อน นี่ครับใส่มีดมันจะยากแบบนี้ครับมันก็จะ เขายากจักหน่อย เหตุผลที่บ่าวโชคใส่กรรไกรนะครับ แต่ว่ากรรไกรก็คือเขาต้องมาแต่งที่หลังนะครับ นี่ครับมีดก็ ยากยากจักหน่อยครับ ตัดลวก อ่านี่ครับ ครับแต่งหน้าไปเลยพี่น้อง แต่งหน้าไปเลยอ่านี่ครับถ้าเขาใส่กรรไกรครับ นี่ครับเขาต้องมาแต่งแบบนี้ นี่ครับมาปาดออกไหม ถ้าพอปาดออกมันก็ อาจจะนำผ้าเชื้อโรคได้นะครับเชื้อราต่างๆนี่ครับเราต้องมาแต่งนะครับ รอชุดใหญ่ครับผมชุดชุดใหญ่ยังไม่มา คาดว่าประมาณ สามสี่มือครับ น่าจะออกหลาย อันนี้ก็เก็บชุดหน่อยไปก่อน ก็เอาไปรอบเช้าน้ำครับ นะครับพี่น้อง ดอกยังไง รอบเช้าก็เก็บได้ครับ คาดว่าอีกสามสี่มื้อนะครับ ชุดใหญ่สีมาบอนะครับ รอเบิ่งพี่น้อง คนเฮ็ดเฮ็ดก็จังซี่แหละครับ บ่มีหยังสิ คาดการได้นะครับ ยิ่งเป็นมือใหม่นะครับ คือบาวโชคนี่ก็ได้แต่คาดหวังนะครับหวังว่า อันนี้ครับพี่น้อง เป็นพ่วงเลยครับ ครับรอสุดใหญ่ครับรอสุดใหญ่ อ่ารอดูนะครับชุดใหญ่จะมาไหม อ่านะครับชุดน้อยก็ได้หลายเติบครับ อ่าเหลืออีกยกพี่น้อง ครับรอบเศร้านี่ก็น่าจะหลายอยู่ครับ อ่ารอบเบิง หวังว่าจะมาครับชุดใหญ่ ครับอ่ะโอเคครับพอแล้วครับพี่น้อง อันนี้ครับ รอบแรงก็ได้ซ้ำนี้ครับ ก็ รอชุดใหญ่ออกนะครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวโชคจะให้น้ำครับบัดนี้ ครับสำหรับการลดน้ำก็เท่ากับฉีดธรรมดานี่แหละครับฉีดหนาก้อนเลยครับฉีดใส่แห้งๆเลยก็ได้ เอาแล้วก็ข้างล่างเขาก็เฮ็ดให้มัน ชื้นๆจักหน่อยนะครับกับประมาณนี้นะครับเนาะ ในการให้น้ำ ครับคลิปนี้ขอบคุณพี่เพียงน้องครับผม อ่ารอชุดใหญ่ครับผม อ่ารอชุดใหญ่พี่น้อง ตอนนี้ก็เก็บเล็กๆหน่อยๆไปก่อนครับ ช่วงสามสี่มื้อนี่ครับ ครับการให้น้ำกับประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวฉีดให้ต่อให้แล้วนะครับ ครับผมในคลิปนี้บ่าวโชคขอบคุณพี่เพียงน้องครับขอบคุณครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ